โคนี่หรือหงขาว คือพายุลูกที่ สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ ต่อจากพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ มหาพายุโคนี่ใหญ่กว่าโมลาเบ เกือบหนึ่งเท่าตัว และมีความเร็วกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อานุภาพการทำลายล้างกินพื้นที่วงกว้างถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิกัดที่คาดคือเวียดนาม ลาว และไทย แต่จะทำนายว่าพายุลูกนี้จะรุนแรงกว่าโมลาเบมาก คาดว่าจะเข้าเวียดนามตอนล่าง เข้าลาวตอนล่าง และเข้าอุบลราชธานี สระแก้ว ภาคตะวันออก และจะหนักที่สุดก็คือเขมร ก่อนสลายตัวเป็นดีเปรสชัน ออกทางใต้ในอ่าวไทย ที่เขียนเตือนให้เตรียมตัวกันไว้ ส่วนลูกที่ ยี่สิบ ชื่อว่าสายฟ้า เป็นพายุไต้ฝุ่นที่ใหญ่กว่าโคนี่ เกือบเท่าตัวเช่นกัน แต่จะเปลี่ยนเป้าหมายจากการเข้าร่องอากาศทางเวียดนาม แต่จะเบียนเข็มเข้าประเทศไต้หวัน และผ่านมณฑลต่างๆของจีน ที่ได้วงกลมเอาไว้ในภาพ คำถามว่า พายุไต้ฝุ่นครบ ยี่สิบ ลูกแล้ว ในเขตทะเลจีนใต้ จะมีพายุไต้ฝุ่นเกิดขึ้นอีกไหม คำตอบคือมี แต่จะเกิดขึ้นที่บริเวณตอนบนของทะเลจีนใต้เท่านั้น เหนือเมืองเฮอร์บินของจีน ที่ติดกับประเทศรัสเซีย และจีนจะต้องเผชิญกับพายุฝนตก ไปตลอดจนถึงปลายปีหน้า จากพายุตอนล่างของประเทศมองโกเลีย และประเทศคีร์กีสถาน และพายุประเทศทางอินเดีย รวมไปถึงพายุหนาวจากประเทศรัสเซีย ตามต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้และวันนี้ ระดับน้ำในแม่น้ำแยงซีก็แตะเขตเตือนอันตรายแล้วที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร หลายคนไม่เคยทราบข่าวว่าฝนตกหนักในประเทศจีน ตลอดระยะเวลา สี่ เดือน รวมไปถึงความเสียหายอย่างหนักภายในประเทศจีน ความอดอยากยากจนและสิ้นหวัง ของประชาชนจีนกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน มีแต่นักการเมืองประเทศปัญญาอ่อนเท่านั้น ที่ทำการค้าขายกับจีน และเชื่อกันว่าจีนยังคงรวยอู้ฟู่เหมือนเดิม ระวังเจอการพิมพ์ธนบัตรกระดาษสกุลหยวนแบบไม่อั้น มาก่อหนี้สินในประเทศใช้หนี้ไม่ได้ก็ถูกยึดธุรกิจที่สำคัญของภายในประเทศ ให้กลุ่มเจ้าสัวธุรกิจจีนดูแลทั้งหมด แล้วเอาคนจีนมาอยู่อาศัยจนเต็มแผ่นดิน และสถานการณ์ปัจจุบันของเขื่อนยักษ์สามผา กักเก็บน้ำสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร สำเร็จตามเป้าหมาย เขื่อนสามผาของจีน ดำเนินการกักเก็บน้ำชั่วคราวประจำปีตามเป้าหมายสำเร็จ โดยระดับน้ำความสูงของน้ำในเขื่อนยักษ์สามผาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร เหนือระดับน้ำทะเล คณะกรรมการทรัพยากรน้ำฉางเจียงหรือแยงซี สังกัดกระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนระบุว่า เขื่อนยักษ์สามผา ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของแม่น้ำแยงซี บรรลุเป้าหมายกักเก็บน้ำที่ระดับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ติดต่อกันมานาน สิบเอ็ด ปีแล้ว คณะกรรมการกล่าวว่าเกิดอุทกภัยใหญ่ ห้า ครั้ง บริเวณพื้นที่ตอนบนของแม่น้ำแยงซี ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้ระดับน้ำในลำน้ำหลักและสาขาของแม่น้ำแยงซีสูงเกินเกณฑ์เตือนภัย อย่างไรก็ดี เขื่อนหลายแห่งที่ตั้งอยู่ตามแนวแม่น้ำได้กักเก็บมวลน้ำหลากราว ห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีเขื่อนยักษ์สามผาเป็นตัวรองรับน้ำหลัก ช่วยประกันความปลอดภัยและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำหลากได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถิติระบุว่าเขื่อนยักษ์สามผาทำการระบายน้ำเฉลี่ยราว สองหมื่นหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระหว่างวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถือเป็นการระบายน้ำสูงสุดในช่วงเวลาเดียวกัน นับตั้งแต่เขื่อนเริ่มกักเก็บน้ำชั่วคราว ทั้งนี้ข้อมูลจากการเฝ้าติดตามพบว่าเขื่อนแบบชั้นบันไดทั้งหมดในพื้นที่ตอนบนของแม่น้ำแยงซี ดำเนินการภารกิจกักเก็บน้ำขั้นพื้นฐาน เสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยมีสถานีไฟฟ้าพลังน้ำส่วนใหญ่ ผลิตไฟฟ้าสูงเป็นประวัติการณ์ การกักเก็บน้ำคราวนี้ จีนลืมไปว่า มวลพายุฝนกำลังเริ่มขึ้นอีก และปริมาณน้ำที่สูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรของเขื่อนยักษ์สามผา จะรองรับมวลน้ำที่หลากมาใหม่ ได้หรือไม่จากพายุโคนี่ และพายุลูกที่ ยี่สิบ ที่ชื่อว่าสายฟ้า ที่เป็นพายุไต้ฝุ่นที่ขนาดใหญ่กว่าโคนี่ เกือบเท่าตัว เพราะความอยากมีอยากได้ในการกักเก็บน้ำ จนระดับน้ำแม่น้ำแยงซี ก็แตะเขตเตือนอันตรายแล้วที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร โดยความรุนแรงของพายุโคนี่ หากเทียบกับพายุโมลาเบ มีความรุนแรงมากกว่าหลายเท่า ในบรรดาพายุไต้ฝุ่นที่รุมกันถล่มบริเวณทะเลจีนใต้ในปีนี้ จนทำให้ประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม กัมพูชา ลาว และไทย ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงแตกต่างกันไป พายุไต้ฝุ่นผ่านไปแล้วกว่าหลายลูก ทุกๆลูกไม่ใช่จอมดุดันยอดซาดิส จนกระทั่งล่าสุด พายุไต้ฝุ่นโมลาเบ ที่ถูกระบุว่ามีความโหดระดับห้า ได้โบยบินมาถล่มภูมิภาคแห่งนี้ จนกลายเป็นข่าวใหญ่ ก่อนหน้านี้โมลาเบ ได้ส่งสาวกที่มีระดับความรุนแรงที่ สาม และ สี่ มาหลายรายการ ทักทายภูมิภาคแห่งนี้เป็นการล่วงหน้าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพายุหลินฟา พายุนังกา พายุโซเดล ต่างถือเป็นมือวางระดับรอง เป็นศิษย์ผู้น้องของพายุโมลาเบทั้งสิ้น ก็ได้สร้างความเสียหายแก่ฟิลิปปินส์และเวียดนาม จนอ่วมอรไทยถึงขั้นงอมพระราม งอมพระลักษณ์และงอมทศกัณฐ์ สร้างความเสียหายอย่างกว้างขวาง และมีคนตายเกินกว่าร้อยศพทั้งสองประเทศ โดยประเทศไทยถูกบรรดาพายุดังกล่าว ฟาดหางจระเข้ แม่ไม้มวยไทยที่ทำให้โคราชและสระแก้ว ชักตาตั้งมาแล้ว ดีที่ยังไม่มีคนตาย แม้แต่รายเดียวให้กับคนไทยได้ช็อก บัดนี้ขาใหญ่ตัวจริงและจอมพลัง ความวินาศสันตโรตัวแท้ ได้แก่พายุไต้ฝุ่นโมลาเบ ระดับห้า โดยโบยบินเข้าถล่มภูมิภาคแห่งนี้แล้วตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยถล่มเวียดนามถึงขั้นโศกาอาดูร แล้วโมลาเบก็ตะลุยเข้าสู่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา จนอาจทำให้อุบลราชธานีต้องเรียกร้องพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ช่วยด้วยอีกครั้ง กรมอุตุนิยมวิทยาไทยได้ประกาศว่า โมลาเบมีสิทธิ์จะทำให้ฝนตกหนักทั่วประเทศไทย จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม เก็บข้าวของขึ้นที่สูง โมลาเบฟาดหัวฟาดหางเข้าไทย ในวันนี้คงทำให้เทศกาลลอยกระทงปีนี้ ซึ่งน่าจะเงียบเหงากว่าทุกๆปี เพราะโควิด สิบเก้า เล่นงาน และเศรษฐกิจดิ่งเหวรุมประชาทัณฑ์ จะโคจรเข้าโหมด เงียบเหงายกกำลังสาม